สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ อากาศดีเฮ้ยกบที่นี่ออกเต็มเลยดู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  กระโดดในคลองเห็นไหมคะ ร้องกันเควกควักเควกควัก เห็นไหมเห็นไหม กบมาจับคู่กันนะคะน่ะ ฝนไม่ตกแต่กบที่นี่ออกเนาะเดี๋ยวเดินให้ดู ในคลองในคลองนี่โอ้ สลอยเลย นั่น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  เขาจับคู่กันนะคะน่ะ เห็นไหมเห็นไหม เขาเห็นเราเขาก็ไม่ร้อง นี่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  หลังกงกง นั่นก็ใช่นะคะนั่นน่ะ กบ นี่ โอ้มันหลายตัวเลยนั่นน่ะ กบที่นี่ออกแบบ ฝนไม่ตกเขาก็ออกนะ ถ้าอากาศดีถ้าหน้าร้อน เขาออกมาผสมพันธุ์กัน ไม่เห็นไหมคะ นี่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 ก็ใช่ นู่นก็ใช่นะคะน่ะ นี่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  นั่นกระโดดนู่นก็ใช่ ทั้งนั้นเลย นู่นนู่นนู่นใช่ โอ้เห็นแล้วเขาก็ เขาออกมาแบบ แดดดีเนาะอากาศดีเขาออกมาผสมพันธุ์จับคู่กัน ถ้าเป็นบ้านเราเขาต้องรอให้ฝนตกแต่ที่นี่ไม่ใช่นะอู้มุดไปแล้ว อู้กบคลองนะคะ กบธรรมชาตินู่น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  ธรรมชาติในคลอง เขาร้องเรียกคู่กัน ไปไหนแล้ว เมื่อกี้เสียงร้องเควกควักเควกควัก เขาเห็นเราเขาก็ไม่ร้องเนาะ อยู่ใต้ผักแล้วล่ะ เสียงกบที่บ้านเรากับที่นี่ผิดกันเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมให้กำลังใจ มุดลงไปใต้แหนใต้ผักแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม